มาต่อกันในข้อที่ 8 นะครับ ก็ยังอยู่กับ part simple tense เหมือนเดิม ข้อ 8 โจทย์ประโยคบอกเล่านะครับทำประโยคให้สมบูรณ์ก็มีประธานมาให้แล้วนะครับ เป็น the students ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เว้นมาดูจาก choice ข้อนี้คำตอบเนี่ยต้องการ verb แน่นอนนะครับ ในโจทย์อยู่ที่ว่าเป็น verb ตัวไหน เป็น tense ไหนดูให้ดีนะครับ มีคำบอก tense เวลาตรงไหนบ้าง verb ที่ให้มาเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะข้อนี้มาดูเฉลยกัน เฉลยข้อนี้ตอบข้อ D เป็น did ถูกไหมครับ เป็น did did เป็น past tense ถูกไหมครับ เป็น verb ช่องที่ 2 ถูกไหมของ do เพราะฉะนั้นข้อนี้มีคำบอกเวลาอยู่กวาดตาไปป้าบเห็นเลยครับ มี yesterday yesterday ทำให้มันเป็น past tense ถูกไหมครับ ข้อนี้พอรู้ yesterday แล้วเนี่ยง่ายละ เพราะว่าทั้ง 4 ของตัวเลือกเนี่ย3ตัวเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับ past tense เลย ก็ตัดทิ้งทั้งหมดถูกไหมครับ คราวนี้มาดูในเรื่องของ verb กัน เราได้พูดมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับครูพูดถึง verb ที่เป็น regular verb สำหรับ verb ที่เป็นอดีตนะครับในใช้ใน past tense regular verb ก็คือ verb ที่เติม ed เราเรียกว่าเป็น regular verb ครูได้กล่าวถึงไว้ว่ามันมี verb ที่เป็น irregular verb ก็คือเป็น verb ที่ไม่ปกติ นั่นหมายความว่า verb ที่เวลาพูดถึงอดีต หรือที่เราเข้าใจกันว่าเป็น verb ช่อง2เนี่ยแล้วเปลี่ยนรูปไปเลย หรือไม่เปลี่ยนรูปไปเลย ไม่ได้เติม ed พวกนี้เราเรียกว่าเป็น verb ไม่ปกติ ที่น้องๆเห็นตอนนี้เป็น verb ที่เปลี่ยนรูปถูกไหมครับ อย่างเช่น go ไปพอไปที่เกิดขึ้นไปแล้วคุณไปแล้วนะ่ะเป็นอดีตเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็น went ถูกไหมครับ มี eat มี drink sleep เป็น slept หลับไปแล้วหลับไปแล้วหมายความว่าตอนที่พูดต่อมาแล้วตื่นแล้วหรือบอกเหตุการณ์ที่ผ่านมาว่าคุณหลับไปเมื่อครั้งอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้เป็น slept ละ sleep เป็นปัจจุบันถูกไหมครับ แล้วก็มี see มี come มี swim มี keep มี teach พวกนี้เป็น verb ที่เปลี่ยนรูปหมด ยังมีอีกหลาย ๆ ตัวที่เปลี่ยนรูปนะครับ น้อง ๆ ดูจากตารางนะจะได้เก็บเอาไว้เผื่อเอาไปอ้างอิงเอามาย้อนดูได้นะครับว่ามีคำไหนบ้าง คราวนี้เรามาดู verb ที่เรียกว่าเป็น verb ที่ไม่ปกติเหมือนกัน แต่ไม่เปลี่ยนรูป คือทั้ง 3 ช่องของกริยาที่ใช้ในแต่ละ tense นั้น เป็นตัวเดิมเลยนะครับ hit ช่อง 2 ตีแล้วถูกตีแล้วก็ยังเป็น hit เหมือนเดิมถูกไหมครับ cut ก็เป็น cut เหมือนเดิม put เป็น put read read น่าสนใจครับ read ก็ยังคงเขียนเหมือนเดิมเหมือนกัน แต่ตัวนี้แปลกอย่างหนึ่งพอไปอยู่ในช่องที่ 2 ที่เป็นอดีตนี้เขียนเหมือนเดิม แต่เราไม่ได้ออกเสียงว่า read เราออกเสียงเป็น read ถูกไหมครับ แต่เขียนเหมือนกัน แล้วก็มี cost มี let นะครับ โอเค